มาศวงศ์หรือสจเล็กเมืองนนท์ครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่ชอบมวยแล้วก็มา
แพ้เดอะกลับเดอะกลับพัทยา
เริ่มแล้วครับ
มวยจากชุมพรครับกางเกงสีแดง น้ำเงินจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ถ้าบอกเขาก็ต้องกางเกงสีแดงครับเท่าที่เห็นฟอร์มการชกของเขาในรอบ16คนและรอบ8คนส่วนน้ำเงิน วันนั้นเขาโชคดีครับชนะผ่านเจ็คสยามมาแม้ว่าเขาจะแพ้แต่เขาก็ชนะผ่านแล้วครับ
ก็เชื่อเหลือเกินว่า คำว่าแพ้ทั้งสองนั้นไม่ต้องการเห็นเลยวันนี้
ทำให้เพชรระยองมีโอกาสวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ผู้ชนะนั้นก็จะอย่างน้อยๆที่สุดครับมีอยู่ในมือแล้ว 50,000 เพราะว่าอันดับ 4 คือ 50,000 อันดับ
ครับ
3 คือ 100,000 แล้วก็รองแชมป์ 200,000 ส่วนแชมป์นั้นครึ่งล้านกับ 500,000
เตะหนัก ต่อยแรงซ้ายนับขวานับก็ต้องกางเกงสีน้ำเงินครับเพชรระยอง
รอบที่ผ่านมานะครับทุกครั้งที่ผ่านมาเราได้เห็น ฝีมือของเพชรระยองค่อนข้างดุดันนะครับ
ต่างฝ่ายต่างเกรงๆนะครับ
ไม้โทก็ผลงานดีนะครับที่ผ่านมา สร้างผลงานได้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ
ก็เป็นมวยที่พัฒนาฝีมือขึ้นมาเร็วเหมือนกันครับไม้โท ไฟที่แล้วฟอร์มนั้นแกร่งครับเพียงแต่ว่า สู้ความเป็นมวยของเดอะกลับ ความแกร่งความแรง มีเหลี่ยมเสริมครับ
เรียกว่า ชนะมาคนละครั้งครับ ไม้โทนี่ชนะก้องศักดิ์สสประกรณ์มา ส่วนเพชรระยองนั้นชนะผ่านแจ็คสยามทำให้มีโอกาสต้องมาตัดกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อลุ้นไปเจอกับผู้แพ้ของคู่ต่อไป เพราะว่าผู้ชนะนั้นเข้ารอบไปแล้วครับ4คนสุดท้าย ระหว่างเดอะกัปกับสายฝน โอ้ดูเกรงกันมากไปหรือเปล่าครับคุณชัยพัฒน์ครับ
ก็ค่อนข้างระวังตัวนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าแรงกดดันอยู่ทั้งสองฝากฝั่งทั้งแดงและน้ำเงินนั่นก็คือถ้าแพ้แล้วสิ้นสุดการเดินทางมวยรอบวันนี้ทันที โซนที่นั่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติขณะนี้เต็มหมดแล้วนะครับนักท่องเที่ยวต้องยืนที่วิงไซด์แล้ว
ครับ
ในสนามของเรา
โอ้วันนี้เยอะจริงๆ
มากกว่าวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ครับไม่มีพื้นที่จะยืนแล้วล่ะครับ เข้าไม่ได้แล้วนะครับในห้องส่งณเวลานี้
ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับ แฟนพันธุ์แท้ที่มาแล้วเข้าสนามไม่ได้
คู่นี้ต้องมาดูครับว่าใครจะชกในเกมของตัวเองครับ เตะขาต่อยหมัดต้องเพชรระยองครับ อาวุธหนักแรง ในขณะที่ไม้โทตอนนี้เล่นเชิงเล่นจังหวะฝีมือครับไม่รีบร้อน
กับเพชรระยองศิษย์นายกทวีปตะพง
กับชุมพรกับสุรินทร์ครับ สุรินทร์ถิ่นเมืองช้างครับน้ำเงินอีสานใต้ มวยหมัดครับ ถ้ามวยหมัดจริงๆแล้วต้องรีบต้องชิงต่อยก่อนครับเขาเรียกว่าม้าตีนต้นนะคุณธนกร
จับตาดูเลยนะครับยกนี้หลังจากที่ ถามทางกันมาแล้วหนึ่งยกของจริงมาแล้ว
เอาครับเริ่มแล้วครับเกมเริ่มเปิดของเพชรระยอง หมัดนั้นเริ่มออกแล้วครับแต่ว่ายังไม่เข้าเป้า
แต่ว่า
ตอนนี้ดูครับถ้าหากว่าลุ้นต่อยหมัดอย่างเดียวครับอันตรายครับ <laughs> นี่ครับทั้งหมัดทั้งแข้งมาเป็นชุดครับ
ต้องมีอาวุธอื่นนำแล้วครับจะไปต่อยอย่างเดียวเนี่ยก็ยาก ต้องหลอกด้วยหมัดก่อนถึงจะได้ต่อย ไม้โทเน้นเป็นมวยเข่าอยู่แล้วครับแผนอยู่ในใจแล้วว่าเขาจะตียกไหนเท่านั้นครับ จะเข้าไปจับเข้าไปล็อกตียกไหนเท่านั้น
จะถึงตัวจะต้องผ่านหมัดของเพชรระยองนะครับ
เอาครับตอนนี้แข้งซ้ายของเพชรระยองเริ่มครับ เริ่มทำงานอีกแล้วครับ แต่ว่าจะต่อเนื่องหรือไม่นี่เป็นปัญหาเลยครับ
ผู้ชนะยังมีโอกาสได้หายใจนะครับแต่ว่าแพ้ หยุดเลยครับ
แพ้เลิกเลยครับม้วนเสือกลับบ้านนี่นะเตะขวาเข้าไป
เตะด้วยแข้งก็เข้าชายโครง
เอาครับ ยกนี้เกมเปิดก่อนครับเพชรระยองแต่ว่าไม้โทครับอยากจะโดนครับ
โดนแข้งซ้าย
แข้งซ้ายดอกนี้โดนครับ
เงื้อขวาจะต่อยครับโดนดีด้วยแข้งซ้ายบิดไปเลย
ครับ แข้งยาวกว่าหมัด เข้าท้องแล้วครับไม้โท อาชีพเขาเลยครับวงใน เขาชนะป้องศักดิ์สสประกรณ์ก็ด้วยวงในนี่แหละครับ
เพชรระยองตีก่อน ตีแล้วกัน
วันนี้มาสู้เข่าเลยครับเพชรระยอง เจอมวยเข่าก็เล่นด้วยเข่า
แต่ว่าป้องศักดิ์นี่ทำน้ำหนักไม่ไหวตอนนี้พรวดพราดทำความเจ็บขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
โอ้ยหมัดขวาไม่ถึงครับเฉียว โดนก็ยุ่งนะครับเมื่อสักครู่
เอาครับต้องดูครับว่าจะฝ่าดงแข้งซ้ายของไม้โทได้ไม่ได้ครับเพชรระยอง
อยู่ที่จังหวะ
ไม้โทเริ่มแล้วครับแข้งซ้ายหมัด 1-2 ครับ
ครั้งที่สองนะครับที่ต่อยเฉียด
แต่เป็นมวยที่มีพรสวรรค์ครับในเรื่องของการต่อยหมัด จังหวะน้ำหนักระยะติดครับโอ้โห
ก้มลงไปต่อยอันตรายเหมือนกันนะครับต่อยได้ครับแต่จะโดนสวน
อัน นี้ต่อยเขายุบข้าวเลยครับ
แลกกันครับมาแลกแล้ว
โอ้ตอนนี้กล้าครับกล้าแลกหมัดครับ
พิชิตโลกวันทรงชัยที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเริ่ม บ่ายโมง 45 ครับดูพึ่งหลวงสอสิงห์อยู่ป้องกันแชมป์ WBO รุ่นแบนตัมเวทกับ มารอน คาปาเลสนะครับรองแชมป์อันดับหนึ่งชาวฟิลิปปินส์
แล้วครับ
ยกที่3เราเห็นแล้วครับ2ยกที่ผ่านมา หมัดของเพชรระยองเริ่มสำแดงเดชฮะ
เอาครับยังฝ่าดงแข้งไม่ได้ครับเพชรระยอง เอาครับนี่มีอาวุธนำเข้าไปครับแข้งซ้ายด้วยฮุกซ้ายสั้นๆหมัดมาแล้วครับมาเป็นชุด
ฮุกซ้าย โอ้โห
มาเป็นชุดครับทั้งบนทั้งล่าง
เอาแล้วครับ ได้เรื่อง
อ้าวเสียบไป
ได้เรื่องนะครับ
เสียบเข่ามางัดศอกอ้าวตอนนี้สู้แล้วครับไม้โท
ยกนี้
ต่อยข้างเดียวอ้าวครับมาเป็นชุดครับโดนไม่โดน
ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดเจ็ดสีกำลังจะเกิดขึ้น
โอ้นี่ว่ายน้ำใส่กัน
ช็อตเด็ดเจ็ดสีกำลังจะเกิดขึ้นแตกแล้ว
อุ้ยอ้าวมา
แตกแล้ว
ศอกมาศอกไป
เลือดแล้ว
เสียบเข่าหมัดมา
ใครโดนครับ ได้เลือดไปแล้วครับฝั่งของไม้โท เกมเปิด
เอาครับดูครับตอนนี้มาสู้เข่าเสียบมาเจอศอก
เต็มแล้ว เจ็บแล้วครับ
เอาครับมาแล้วครับยกนี้
ไม้โทเจ็บแล้ว
ต่างคนต่างเจ็บต่างคนต่างโดน
โอ้โห
ขยับมัดมาโดน
โดนฮุกซ้ายอีก
ก็ศอก
แลกกัน เอาละครับถึงอาวุธแล้ว ถึงเลือดแล้ว ถึงอาวุธถึงพลิกถึงขิงแล้ว เผ็ดร้อน
เอาครับโดนก็โดนครับเริ่มจะโดนเป็นระยะไม้โทมาครับเสียบเข่าโดนนะโดนครับเข่าซ้ายทีเข่าซ้ายที
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ใครตีใคร เอาละครับเข่ากับศอกมัดเสียบ
อุ้ยโดนสะดุกสะดุกลงลงไปลงลงเลย
โอ้ อยู่เลย จบเลยครับ จบแล้วขอเสียงลงมา ขอเสียงลงมา เกมเดือดครับ เสียเลือดไปก่อนครับไม้โท สุดท้ายเสียบสลบ เพชรระยอง ลุยเพลินนะครับโอ้โหน็อกคู่แรกดูเลยครับผลงานฮุกซ้ายครับ เพชรระยองทำได้ก่อนครับ สร้างความบาดเจ็บให้กับ ไม้โท แต่ว่าสุดท้ายครับทีเด็ดอยู่ที่ เข้าไปแล้วจับเสียบนี่เลยครับ เลือดกำเดาไหลทะลักออกมาครับน่าจะเป็นเลือดกำเดาไม่ถึงกับแตกนะครับ และสุดท้ายครับจังหวะเดินเสียบของไม้โทดูนะครับเดินอัดเข้าไป ถือว่าอัดชุดใหญ่ครับ ตีแบบเน้นนะครับแล้วตีหน้าท้องนี่เลยครับย้ำแล้วย้ำอีกที่เดิมครับ 3-4 เม็ดเรียบร้อยเลยครับ มีบวกศอก โดนเสียบบวกศอกครับ ไม้โทไม่สนใจครับเดินเสียบด้วยซ้ายข้างถนัดซ้ายซ้ายซ้าย จบเลยครับ